นี่เลย
เอาแลนหรือเปล่าเนี่ยหรือว่า
มันลง
กันหินซ้ายเลย
หิ
นซ้ายหินซ้ายไม่หินซ้ายหน้าบ้านไม่ต้องเล่นดิ
พอมามาถึงแยกแล้วนะ
ซ้ายดิ กันหน้าบ้านไม่เอาไม่ต้องกัน
หงาย
คนคนน้อยกว่าจะไป
กันทำไม
สัตว์เดี๋ยวก็ล่วงหรอก
กันหินซ้ายไม่กันหน้าบ้านเฉยกันหินซ้ายดิครับไม่ต้อง
มันอยู่หน้าบ้านมั้งอย่างเงี้ยไม่เห็น
มาบุกให้มันบุกเข้ามาเลยไม่ต้องกันออกดิ
บ้านเลน
ไอ้เรนเจอร์มันยิงแรงชิบหาย
ต้อง
อ๋อเราไปสวนบ้านมันเหรอ
ลินแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปวอลกิวไหนเนี่ย
ไปกู
ชูด้าชูด้าตัวตัวนึง
โดนร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้สัส
ไปมาแล้วมาแล้ว
ชูในในดงอ่ะในดง
ดง
ฆ่าหุ่นนี้ฆ่าหุ่นนี้
ชูด้า
แจ้แมงดาหน่อยครับพี่มิน
ปิโกเอ็ก
กล้องกล้องขยับมือให้กูหน่อยได้มาเขียน
ระเบิดด้วยนานล่วง
เอาระเบิดดิต่อระเบิดก่อนดิไอ้หนึ่งอ่ะฆ่าหนึ่งอ่ะหนึ่งอ่ะนี่กี่หมดไอ้กล้องจุ่มกี่หมดวะ
พี่มิน
ไม่ถึงไม่ถึง
อย่าอย่าอย่าไอ้ต้อมระวังกี่โดนไอ้หนึ่งนะ
ตอนนั้นกี่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ได้ไม่ได้
หนึ่งตายยังวะหน้าตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยเดลาเลสเนี่ย
เอาไปจานคุ้ม
ตอนแรกเนี่ยกูเดี๋ยวว่าเดี๋ยวอยู่
พีทพีทหมีเจแปนหมีเจแปนไอ้สัตว์
ตัดเดี๋ยวก่อนเบลล่าแม่งเลยอย่าตาย
ไม่
เจแปนเหรอกูส่งกลับเกาญี่ปุ่นเลยเนี่ย
ไอไอตัวอ่อนมันได้อยู่ข้างนอกไงฮะ
มังโหด
ไอ้เหี้ย
ขอขอเครื่องเลยครับ
บีวิงไอ้สัตว์
ขอเครื่องเลยครับ
กะเคาน์เตอร์นะอัดเข้าให้สัตว์ปิ้ง
บีบีวิงนี้
ขอเครื่องหน่อยครับ
อันติเมตอันติเมตเหรออันติเมตเหรออันติเมต
ขอบคุณครับ
อันติเมตเหรอ
อ๋อลดล่าหน่อยครับมีเปล่า
ติงหรืออันติเมต
ลดล่าหน่อยไปได้กดยาแล้วเว้ยขออีกสิบห้านาทีค่อยกดนี่
ชาโดชาโด
ดันเลยเหรอหมดแล้วเหรอ
หน้าบ้านโล่งแล้ว
ไอหนึ่งบอกอ๋อไอหนึ่งบอกมาสวน
รู้ ปล่อยให้แตกไปเกตสาม
ไอหนึ่งบอกมันมาสวนเราเฉยมันมันได้ให้เรากลับมันได้ไป
ออกไปฆ่าไหม
กดสองหนึ่งกดทงสองหนึ่งออกมา
อะไรวะ
น่าจะไปบุก จี พี แล้วป่ะโบกว่าบ้านมันให้หน่อยดิกูจะเข้าไปดูบ้านมัน
ช็อตอินแล้วมันก็มีอินแล้วอินแล้ว
ตายหมดแล้วสัตว์ตายหมดแล้วอี
โบกว่าบ้านมันให้หน่อยดิหน้าบ้านเนี่ย
ช็อตครับบ้านบ้านมันปะแบตเตอรี่หน้าบ้านเราเว้ย
กี่แม่งโคตรหลายดงเลยวันนี้
ดีแล้วแหละมากี่เยอะหน้าวาร์ปนะวาร์ปเบอร์เตอรี่ไว้
มันว้าไปเล่นบ้านอื่นแน่
กี่ใคร
ตัดในค่ายเยอะดิ
ๆมันมันก็ว้ามาบ้านเรา
หน้าบ้านเราอ่ะ
หน้าบ้านเราลงจะแตกอะเนี่ย
แต่แต่ไหวแต่ไหว
หน้าบ้านเราหน้าบ้านเราแตกอะขอกี่หน่อยกี่ไหมวะ
อยู่ทางซ้ายอ่ะบ้านเราอ่ะ
คนก็มีทุกมุมตัวนี้
โอ้ยหน้าบ้านเรา damage โคตรแรงไอ้สัสกูบอกเลยเหี้ย
ไม่มันมันมานิดเดียวเอง
เฮ้ยมากลับ
ตัดถอยเดี๋ยวกูน้ำเอง
เก่งเลยอ่ะ
บันลงมา
ดันมาดันมา กดห้าหนึ่งมากดห้าหนึ่งมากดห้าหนึ่งมา
ไอสัตว์
ต้นต้นมา
อยู่ไว้อยู่ไว้
เตะหน้า
ต้นต้นข้างหลังต้น
เลยสัตว์
ห้าหนึ่งนะกดห้าหนึ่งมา
เฮ้ยมันโดนปลดสัตว์เอ้ยต้น มีอีโมด้วยนะ
มันหน่อยอยากเล่นมันก็
ลีลีแต่มากินไหนลีปฏิมากินไหนต้องโค้งที่ขอขวดดิ
สัตว์เอ้ยโดนใบ
เกียร์ตรงห้าตรงไหนวะ
ป้าป้า
ต่อยแรกกู
เอ้ยไปก่อนโดนใบปุ๊บ
เบลซ่องเบล
กดสองหนึ่งอ่ะของเรากดสองหนึ่งได้นะสองหนึ่งอ่ะ
ห้าหนึ่งง่ายกว่าไหมมึงตั้งตรงเนี้ย สองหนึ่งลงมันเลยนะ
เคลียร์นะ
เดินมาเดินเข้ามาเดินทับมาเดินทับมา
สายเบลไปไหนวะ
ที่ผมตายเลยตายไหม
พี่ไกด์กดกดอะไรนะพี่
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
บากิแล้ว
เริ่มลงบ้านเราเยอะเรื่อยๆแล้วนะ
ดีดี
เบลล่ำนี่หว่าศาสตร์
วางมันเอาชูร่าโดดนะดูด้วยนะ
ต้องไหนวะ
อยู่หัวมุมอะอยู่
กลางเดินไปเลย
เฮ้ยมันลงเยอะดีว่ะไอ้สัตว์
ดันออกมาดันออกมาดันออกมาไกด์ไกด์จับไกด์จับยัง
ดูลิมึง
โอ้ติดแมนดา
แก้แก้แมงดาหน่อยแก้แมงดาหน่อย
ติดแมนดา
ที่ที่ที่เรา
แก้แมงดาที่ที่เนี่ยแก้แมงดา
รีถอยมารีถอยมารีถอยมาโบรี
แมงเตะครั้งเดียวหลุดทั้งจอ กดอะไรไว้
เดินเดินเดินไม่ต้องถอยครับกดห้าหนึ่งมาครับไม่ต้องถอยครับ
น้อยมันน้อยจะตาย
เดินมาเดินมา
กูเข้าหน้าบ้าน
ดันมาหน้าบ้านเลยดันมาหน้าบ้านเลยน้อยน้อย
ชูร่าโดดจับครับ
แล้วมันจะหมดแล้ว
แค่นี้มันเป็นเหี้ย
คุณเสดอ
เบลไว้เบลไว้โบไว้เบลบูไปบูไป โบกมันโบกมันโบกมัน เดินลงไปเรื่อยเดินลงไปเรื่อย โบกมันโบกมัน
เดินไม่เรื่อยนะ
เบลเบลชิดขอบไปชิดขอบไว้
ตอนแรง
ปุ๊กเข้าหน้าบ้านอ่ะปุ๊ก
มุด
ไอ้เหี้ยเข้าบ้านติดแมนดาเลยสัตว์ติดอะไรนักหนาเนี่ย
เลยบูดิ
ไอ้เหี้ยติดแมนดา
กดกดธงเอานะอย่าเข้าหน้าบ้านนะ
เอาหน้าบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยข้าบ้าน
เออนี่เข้าหน้าบ้านได้นะ
มูลไง
ไม่มีนะครับ
ห้าบาทเนี่ยจะติดแมนดา
โดนระเบิดเบียวโทษที
เบสเบสมานี่เบส
ถ้าโซนจะแตกบอกนะไอ้เหี้ยได้
กดกดทนแล้วก็เดินลงมาเอาดีกว่าอย่าเข้าหน้าบ้าน
โอ้โห
จะติดแบนดาเอ้ยติดไอ้นั่น
โซนเราจะแตก
ใครมีซิดป่ะซิดให้หน่อยดิกดสองหนึ่งกดสองสองซิดให้หน่อยดิตรงกลางตรงมันเลย
กลับไปเจอนู้นเลย
ปุ๊กปุ๊กเดี๋ยวเข้าหน้าบ้านนะเดี๋ยวกูกี่ให้เดี๋ยวกูกี่ให้
ปั่นกล้องกันเลยเหี้ยโคตรแหลกเลยสัตว์
แหลกมากจริง
แลนเข้ามาว่ะ
เฮ้ยเอาจับดำมันก่อน
กูตายกูตายนะกูตายนะ
กูนี่มีแต่หน้าบ้านไอ้สัตว์
เหนือจับดำมาก่อนจับชะลอมาก่อน
หินไม่มี
ไอ้หินกูตาย
ดันดันเข้ามาอีกแล้วนะ
นั้นเหรอ
เออดันแล้วเดี๋ยวก็ถอยอีกอ่ะ
เดี๋ยวก็ถอยแหมอุตส่าห์โพสยั่วยวนแล้วนะวันนี้
มาแล้วพี่เข้มมามา
มันมาหินหนึ่งแล้วนะ
หินหนึ่งเข้านะ
แต่หน้าบ้านก็เยอะนะหน้าบ้านมีพวกตัวค้ำเยอะมาก
เฮ้ยเดี๋ยวกัน
ไปปุ๊บไปเอาของไป
ให้มันเสมือนว่าเรากันแล้วซ่อมแล้ว
จะซ่อมใช่ไหมจะได้ซ่อม
ซ่อมเดี๋ยวนึงนี่โอลิกูไปไหนวะเนี่ยใครมั่งเอาไป
มานะ
มาเนี่ย
หาโอลิใหญ่ไม่เจอว่ะ
อยู่ถึงแค่สามมันยังไม่เข้าสี่เลย
เออเดี๋ยวกูซ่อมเองสองข้าง
เดี๋ยวซ่อมเนี่ยมาได้แล้วเดี๋ยวจะได้ซ่อมอีกนะ
ซ้ายซ้าย
มันมา
ขวา
แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เข้าไปข้างในแล้ว
โอ้ยขวาเยอะ
ถ้าบ้านน้อยแล้วคิวสองเข้าไปเล่น
มันเฝ้าสอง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 หนึ่งด้วยอ่ะเอ้ยหนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองอ่ะ
เข้าเยอะป่ะ
เดี๋ยว defender เลย
สามตัว
สามเลยเหรอไปเคลียร์ดิ
User was moved to your channel.
มีชูมีชาโดด้วย
เออ
เออหนึ่งสอง
หนึ่งสองไม่ใช่หนึ่งสองให้แล้ว
ดูด้วย
ไปเคลียร์หน่อยไปเคลียร์กูหน่อยไปไหนแล้ววะไอ้สัส
ไหนวะไอ้เหี้ย
ไปแล้วมันไปแล้ว
อันสั้นเลยผม
ไปไปเออเออ
อยากลงเหรอ
ซ่อมเรือนะผมซ่อมไวมาก
ไอ้ไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์
ผมซ่อมไวมากนะ
มาเดี๋ยวเบลลงมาดิอยากลง
มันอยู่
มันดันมาลึกแล้วนะ
ดันมาเดินเดินมาหน่อยกดกดสี่สองมาก่อน
ตกรถ
เสร็จแล้วนะ
เฮ้ยมันเยอะนะ
เพิ่งซ่อมเสร็จยังเนี่ยโอ้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งได้ปะ
กดหนึ่งหนึ่งมา
เฮ้ย
มันข้างในประมาณสองตีนะ
มันมันมันเข้าถึงหินสี่
สองตีนะสองตีนะ
มีตัวหลุดเข้าไปนะ
รอเก็บตัวเข้าไปหินหลักด้วย
กดสี่หนึ่งมาเคลียร์กดสี่หนึ่งมาเคลียร์
สี่หนึ่งสี่หนึ่งเดินไล่มา
สี่หนึ่ง
กดสี่หนึ่งแล้วเดินไล่ออกมาเลย กดสี่หนึ่งเดินไล่ออกมา
อ่าอ่าอ่ามันไปตีหินอีกแล้ว
เอาคนไปช่วยเฝ้าหิน
หนึ่งหนึ่งยังไม่มีบาเกีย
หน้าเกตสามเยอะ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  หน้าเกตสามเยอะนะเกตสามเยอะเกต
โอ้ยตีเยอะมากเลย
จับดำก่อนจับดำก่อนครับ
ตายแยะ
กูไปตีเบลล่ำให้ดีกว่าแค่คนเหนื่อย
ดำคนนึงจับดำคนนึงด่วนเลยดำคนนึงมา
ไอ้เหี้ยกูโดนแบนไอ้สัตว์ชาโดไม่ฆ่าให้ไอ้เหี้ย
หมดแล้ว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 ฆ่าเนี่ยเรนเจอร์มันเรนเจอร์มัน
ไม่ได้ตีหน่อยเออ
มาโซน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 
มันตีมฆ่าตัวตีก่อนได้ป่ะ
มาโซนกับมาโซน
ไม่ได้
เจอ
เรนเจอร์มันนี่เรนเจอร์มันน่ะตัวนึงอ่ะเรนเจอร์ยิง
โดนใบเหี้ย
มันสติลตัวนั้นสติลต้อง
ดิสก่อนดิสก่อน
ต้องดิสก่อน
ดิส
เรนเจอร์มันนี่เรนเจอร์ด้านหลังมาเรนเจอร์
เฮ้ยในดงในดง
เฮ้ยมึงไปตั้งมึงมึงไปตั้งโซนได้ละไปตั้งโซน
พี่หนึ่งในดง
พอแล้วพอแล้วตัวเดียวพอจับดำ
เล่นที่อื่นอยู่
เอาเลยครับมาเลย
ได้แล้วยังวะแลนมานะตัวลบ
แล้วมาแล้ว
นะส้มนะส้มโวหน่อยนะส้มโวโวโวยั่วๆกับโวสไปเดอร์แมน โวคนอื่น
อย่าอย่าเพิ่งดันออกไปนะรอมันเข้ามา
ไม่ดันไม่ดัน
ไม่ดันไม่ดันยั่วยั่ว
เข้ามาเองอ่ะ
อีโวอีโวอีโวอย่าอย่าออกนะ
ได้เล่นละ
จำนวนเราจะเสียเปรียบ
ได้เล่นละเต็มที่หน่อย
เออได้เล่นแล้ว
รอมานานแล้ว
กูรอมาชั่วโมงกว่าไอ้
เติมรีบเติมบาทรีบเติมไม่มีบาท
ตอนแม่งหน่อยเฮ้ย
แหลกไอ้เหี้ย
แหลกอ่ะ
กูตายไอ้เหี้ยกูตาย
มันธนูมันยิงเรื่อยๆอ่ะมันธนูยิงเรื่อยๆอ่ะมีบาเรียหรือเปล่า
ตายกูตายอ่ะ
ไม่รู้ว่ามึงมาไวๆเว้ย
มันมันดันละมันดันละมันดันละ
เฮียแล้วเฮียแล้ว
เฮียแล้ว
หน้าบ้าน
มีภูมาให้ด้วยภูมาให้ด้วย
มันก็แหลกเหมือนกันแหละมา
ลุย
ลุยไปพี่ลุยไป
ก็แหลกเหมือนกันมาเลยน้องแลน
เบิร์ดอยู่เปล่าเบิร์ดอยู่เปล่า แหลกเลยไม่ได้เลยเฮีย
คนแลนหาย
มีตัวหลุดไปหินนะ
หลุดไปหินตัวหนึ่ง
ไม่เยอะอยู่ไม่เยอะค่อยๆเคลียร์ไปไม่ต้องตื่นเต้น
ไอ้เหี้ย
เซเว่นเซเว่นเซเว่น
โซนกลับมา
ใครก็ได้เอ้ย
เบิร์ดอ่ะแลนพังๆก่อนดิต้องเพื่อนตายไงโดนไอ้เหี้ยอะไรตายวะเมื่อกี้กูหุ่นหุ่นในดง
ในดงในดง
อะไรขังแล้ว
มีเบลโวอยู่ ไปเบลตายไป
มาละครับ
วอวอ
เพิ่งต่อยอะไรนะ
หมายถึง
จริงเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต่อยเพิ่งต่อยอะไรขอไป
เนี่ยตายที่ตายวะเนี่ย
โดนธนูธนูโดนธนู
ธนู
ให้มันโดน
บอกให้ก็บอกแล้วให้บาเลียหน่อย
ไม่อยากโดนแล้วโดนอะไรตายไม่รู้อ่ะงงว่ะใครไปแหลมเมื่อกี้ด้านนอกอ่ะมีคนแหลมแน่นอนอ่ะ
อย่าแหลม
หน้าโคเม
เอา damage ระยะไกลสู้มัน
ให้มัน
ดูอยู่
ปัดแจ็คเลย
ดีเฟนเดอร์แล้วเลยเบล
วอร์เมอร์วอร์เมอร์
ปากีหมดว่ะฝั่งเนี้ยเอ้ยใคร
เอามาเอา
มา
เล็กหลังเออเออปาดโยใจเย็นดิมึง
ข้างหลังมันหมดแล้ว
ร้อยไปไหนไหนวะอ๋อแป๊บนึงแกอยู่
ออกฝั่งบ้านนิดออกฝั่งบ้านนิดเยอะออกฝั่งบ้านนิดเยอะฝั่งนั้นอ่ะฝั่งนั้นฝั่งบ้านนิดนะ
ไปทางนี้หน่อย
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เดี๋ยวด้านซ้ายเดี๋ยว
ต้องไปคิวสองก่อนนะครับมัน
ผมผมค่ายตุ๊กก่อนผมค่ายตุ๊กก่อน
คิวหนึ่งมันล้นมากๆเลยครับมีคนคิวสองเพียบเลย
ผมค่ายตุ๊กก่อนเนี่ยเห็นว่าคมด้านตรงหลังมึงอ่ะ
เฮ้ยมันระเบิดกดระเบิดแล้วนะ
ระเบิดไอ้เหี้ยตาย
โอ้โหมันยังกดระเบิดได้
ไอหนึ่งไอหนึ่งย้ายหนึ่งไว้เออพี่วีย้ายหนึ่งมันไว้ก่อนนะเดี๋ยวอินมันหมดมันก็ตาย
ไอ้สัตว์ไอ้ใครตัดเอวเลยวะ
ย้ายไว้ก่อนเดี๋ยวอินหมดมันตาย
โอเคตาย
ดัดยัดขามเลย
เล็กตรงตรงเนี้ยเล็กตรงตรงรุนพ่น
ตรงไหน
คมคมเดียวกลางให้พี่ตั้มให้พี่ตั้มโบกกูแหละ
เอ้ยเฮียมาที
เล็กหลับหลับ
เอ้ามึงดับอีกแล้วเหรอกูอยู่ตรงโซนไง
ในคุกนี่
ออกได้มานิดออกได้มานิดออกได้มานิด
โอ้เสื้อแตกไอ้สัตว์อ๋อเฮีย
ตุ๊กอยู่เนี่ยล่วงไหม
มีใครเก็บได้เนี่ยยังไม่
ดูหน้าเราต้องกดเราน้อยว่ะอันเนี้ย
ตาย
ตายแล้ว
กดไหนดีมันมันพ่นฟรีเลยอ่ะ
นี่โดนอะไรตายวะ
ตายได้ไงอ่ะโอ้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยธนูอ่ะเฮ้ยทำไมไม่ปัด
ธนูอ่ะนี่คนนี้มันเลยอ่ะ
อะไรกันเนี่ย
คนนี้มันไหนดีธนูอ่ะ
ดีไม่ถึงไกล
เราแก้แก้หน่อยแก้หน่อย
ระวังตายนะ
เดี๋ยวก่อนไม่มีคนไม่มีคนนี่เหรอเนี่ยค่าย
มันเริ่มเดิน
เสื้อแตกไอ้สัตว์อ๋อ
ออกฝั่งมันนี่แล้วออกฝั่งมันนี่แล้ว
ปุ๊กแบนอะไรปุ๊กปุ๊ก
ถอยหลัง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 
เรื่อยดาเมจไหมเรื่อยลงมาเรื่อยมา
ด้านซ้ายด้านซ้ายไม่มีคน
เออค้ำอยู่
เหนือด้านซ้ายอ่ะ
โอ้โหเฮียเลือดกู
คุยกันดิ
โอ้โหเลือดกู
ต่อไปแล้วแมนรถไล่ผมทีนะวิสา
ได้ครับ
ล่วงไปสัตว์
รับคิวหน่อยครับ
ความไม่ได้
ที่ว่างปะ
คิวสองคิวสองเลยครับคิวสองเลย
ได้ได้
ตกไปไหนวะเนี่ย
อาจจะหมดแล้วจะหมดแล้วเหลือนิดเดียวข้างหน้า
เมอร์คิวรี่อ่ะล่วงไปดิ
ใครใครอยากดันนะดันมาเลยเนี่ยมาดันมาฆ่ามาเลยเนี่ย
ไปไปจับ
รวมไม่ได้
โอเคแป๊บนึง
ไม่ได้กดดีเฟนเดอร์เบล
เนี่ยดูบานเก็บสาม
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้กับผมได้ป่ะ
เยอะเยอะเยอะไม่ต้องดัน
ไม่ตัว damage ว่ะฝั่งผมอ่ะ
ไม่หมายถึงดันตรงข้างหน้าเฉยๆนะไม่ได้ดันออกไป
หมดแล้ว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 
เอวีหน่อย
เราไล่หน่อย
เออแป๊บนึงไอ้เหี้ย
ไม่ชอบบังจอตรงเนี้ย
ไปซ่อมของกันได้ปะ
ซ่อมเลยมันโล่งแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยหวย
เสื้อแตกไอ้เหี้ย
ไปเติมของแป๊บนึงนะ
หุ่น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 
กลับมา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 ไม่เอากลับมากลับมาหินโดนเยอะแล้วกลับมา
นักเวทมันตายถอยมาเลย
กลับมาดิเฮ้ยกลับมาดิเฮ้ย
เธอมาเยอะเธอมาเยอะ
กลับมาดิ
มาจ้า
ชอบครับ
กลับกลับกลับ
จ้า
โดนโดนลงเล็ก
สนุกครับอย่างนี้
เนี่ยกล้องเห็นกูป่ะกูปั๊มแทบไม่ขึ้นเลย
เออ
ให้ตายแปลก
มันมันขึ้นแต่มันไอ้นี่ไงมันค้างไงมันดีเลย
อ้าว
แต่ช่วงไม่ได้โดนยิงหรอกแต่คือเข้าใจปะคนอื่นเขาโดนมา
นายมาแล้ว
เข้าใจ
ลบแรงดิไม่มีคนลบเหรอ
มาแล้วมาแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ปลุกไม่
กล้องเดินกี่ไหนกล้องเดินกี่เพื่อนหน่อย
เขาดูอยู่มันอาจจะดีลงดีเลยลบแรงเนี่ยหาโวยวาย
ไอตัวนี้มันแมงอ่ะ
ไอ้นั่นตอน
รีบเก็บมันมีโวอยู่ตัวผู้หญิง
เออรีบดิสเนี่ยปลดแล้วดิสเลยปลดแล้วดิสเลยโอเคสวยสวย
หายโอเค
โอเคโอเคสนุกหน่อยโอเค
สวยสวยเนี่ย
ชูด้าแจ็คจัดตายไปแจ็ค
ออกไหนวะดูอันนี้มันออกมันออกไหนวะ
หุ่นหุ่นหุ่นไปทางขวา
ไอ้ต้นต้นโอ้โหอะไรไอ้ใครมาแข่งมา
สลับต้นต้นสลับมันสลับไม่ได้
ชูล่าแล้วชูล่าชูล่า
คุณมา
ขึ้นบนนะรอบนี้มันขึ้นบน
ออกขวาออกขวา
มันมันออกมันออกทางจุดเกิดนะ
ไอ้เหี้ยกูตายสัตว์แม่ง
ชูล่าดงแล้ว
เติมทางเติม
ทาง ไหลละซ่า
โดนระเบิดไปปุ๊บเมื่อกี้
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ตาย
คาแล้วคาแล้ว
ทางทางซ้ายโดนระเบิด
ไปทางซ้ายมันมาทางซ้าย
กิโยกิโยกิโย
หุ่นหุ่นขังให้อยู่
มึงยิงไปมึงยิงไปโชคมึงยิงไปโชคมึงยิงไป
ดับไว้ตรงนั้น
ไอ้สัตว์สลับแม่งกูไปหาแม่เย็ด
ใครว่าง
ปล่อยไปเลยตัวนี้มันระเบิดไปแล้วปล่อยแม่งไปเลยครับ
ปล่อยไปเลยครับทำอะไรหาอะไรไม่ได้ครับ
ผู้ดิเฟนเดอร์
ถึงไหมเหรอต้นถึงป่ะ
ตาย
damage ขึ้นแบงค์บนครับไอตัวนี้มันปลดไปแล้วปล่อยมันไปเลย
แอปแอปแอปเออ
แมนปล่อย
เฮ้ยปั๊มหมด
ปล่อยแม่งยืนไปเลยมันระเบิดไปแล้ว
ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเก็บ
ปล่อยแม่งยืน
รอบนี้กูแบบปั๊มก่อน
ชวนคุยก็ได้ชวนคุยกับมันก็ได้
ดีเบลล่ามอีตุ๊ดอยู่เบลล่ามอีตุ๊ดเนี่ยไอ้เหี้ยมันตีไม่โดน
เฮ้ยโอ้โห
คือเข้าใจว่ามันระเบิดไปแล้วมันไม่มีอะไรทำอะไรหรอก
แมนตาย
ทำอะไรไม่ได้
เลี้ยงบนเสร็จแล้วค่อยมาฆ่ามัน
หมดหมดหมด
ตายบ้าตายบ้าอุลตร้าแมน
เดี๋ยวไปเติมของแป๊บนึง
สองทุ่มครึ่งแล้วครับ
กูรู้ไอ้หนึ่งมึงดูคลิปมึงกระจอกมาก
ดิสไม่ได้วะ
เจ
บอกบอกหนึ่งบอกหนึ่งอยากรอดต้องถอดเดวิลลิ่งอ่ะ
ไม่ถอดก็ยังตายเลยอ่ะ
ถ้าถอดเดวิลลิ่งก็โดนจ่อยอยู่ดิ
นี่ตรงกลางเราไม่มีคนยืนเลยนี่หว่า
ขอบคุณครับเออ
หัวเต้าหู้ออกทำไมหัวเต้าหู้กลับมาหัวเต้าหู้กลับมา
เบลมีณเดชน์
แรงมานะแรงเข้ามา
ไม่ตรงตรงกลางมีต้อมอยู่ไงมึงเห็นไหม
มีนมปะ
เซฟตี้ด้านบนหน่อยโอ้โห
ขออย่างเดียวนะเด็ดอย่าทิ้ง
แลนแหว่งแลนแหว่งแลนแหว่ง
แต่รีบปลดรีบปลดซอตัวเนี้ยมันแหลมมารีบปลดรีบปลด
แหลกไล่สัส
แบบเร็ววะ
พ่นไปพ่นไป
โอ้ยสัตว์ปั๊มไม่ขึ้นเหี้ย
แลนแหว่ง
กูรัวบัน
ปั๊มไม่ขึ้น
กูรัวบันอย่างเดียวไอ้สัตว์กูรัวบันอย่างเดียวเลยสัตว์
ไม่มีนม
บีดไปบีดไป
มันมันเข้าไหนขวาใช่ปะ
ดูดูอยู่ดูดูอยู่มันยังไม่เข้า
ยัง
ทำ
มันยังยึกหลอกอ่ะ
เริ่มแหลมมาแล้ว
ตัวค้ำอินสปายแล้วค้ำให้หน่อยดิครับค้ำตรงหน้ามันอ่ะกดดีวิน
ไม่มีเลย
ใครล่วงวะ
ไอโชคหลุดแล้ว
เฮียโคตรเยอะเลยสัตว์
พี่นะ
สกิลไปดิ
มาแล้วนะระวัง
ไปไปไป
โอเคปลดแล้วปลดแล้วปลดโล่แล้วสอยสอย
ยังไม่ออกมันอยู่ตรงกลางเยอะอะระเบิดลูกหนึ่งขอระเบิดลูกหนึ่งได้เปล่า
โอ้โห
คาฟ้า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 
ถูกตา
คาฟ้าคาฟ้าคาฟ้าฝั่งขวาฝั่งขวาขวาขอระเบิดลูกหนึ่ง
กดอยู่กดอยู่
ถอดแม่งเนี่ยปุ๊กเออ
ไม่ถอดไม่ถอด
ชูล่าจันหนุ่ยจันหนุ่ยชูล่า
ยาเค
ระเบิดลูกหนึ่งได้เปล่าตรงกลางเพียบเลยระเบิดอ่ะ
เฮ้ยเฮียเอ้ย
เฮ้ยชูล่าในดงจันหนุ่ยจันหนุ่ย
ระเบิดแล้วเธอขอระเบิดลูกหนึ่งใครมีระเบิดบ้างอ่ะขอลูกหนึ่งในด่วนเลยตรงกลางอ่ะได้กองใหญ่เลยสวยเจ๊
ข้างหลังมันหมดแล้วข้างหลังมันหมดแล้ว
ตัวนึงเก็บด้วย
ข้างหลังมันหมดแล้ว
ตัวนึงนะข้างบน
มันอินอยู่มันอินอยู่ใจเย็นใจเย็น
ข้างหลังมันหมดแล้วนะ
จานเล็กปัดหน่อย
แมงดาหน่อยแมงดาหน่อย
ฝั่งพานิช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 
เออโอ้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 
ข้างหลังมันหมดแล้วนะ
แมงดาให้แล้วแมงดาให้แล้ว
โอ้โอ้โอ้
แต่โคนทิ้งไว้อย่างเดียวเลย
ใครถึกไว้สัตว์
ใครร้องมาโอ้
ใครถึกมึง
อย่าทำอะไรเลยมาแจ้งโอ้
ยังไม่ตายเหรอ
ต่อยเลย
ข้าวกูบักเหรอตรงนั้นน่ะข้าวบักเหรอวะ
โอ้โหโบลเกอรี่สัตว์
อ๋อเสไม่รู้
ข้างหลังเยอะอยู่นะ
วิ่ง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 รอบ
อย่าอย่าดันออกอย่าดันออกกลับมากลับมากลับมา
อย่าดันอย่าดันอย่าดันชุดหนังเข้ามาอยู่
ดันเล็กเราได้ครับ
ได้ครับ
กลับมาอย่าดัน
อ่ะปุ๊กมาละ
ตัวลมตัวใครเนี่ยยืนค้างอยู่เนี่ย
ดูตัว
พี่แรงขอชุดหนึ่งเลย
ได้ครับ
ได้เลยครับ
ตายเจอจันหนุ่ยไปเฮียกิ้งเฮีย
บอกให้ดิสแค่นี้มันยุ่งยากไงถ้ากดดิส
คนนะ
มันจะทำบั๊กไอ้นี่เข้ามาแล้ว
ให้ ให้ดิ คิว ยู อี อะครับ
บั๊กรูนพ่นเข้ามา
อันนี้ไปละนี่ไปละ
เข้าแล้วมันเข้าแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเนี่ย
ชื่อ เค ยู วาย
สัตว์เถิกเวดิส เค ยู วาย
เออ
ไอ้ตัวนี้มันอินป่าวะ
เฮียเนี่ยสติลมา
ธนูมันโคตรแรงเลยเฮีย
เมนป๊อกป๊อกหน่อย
เออหาหายแหลกแล้วไอ้สัตว์สงสัยหมดจริง
เจ๊พอเลยเจ๊
นะข้างหลัง
หลังเยอะหลังเยอะหลังเยอะ
มันเมื่อกี้มัน
อย่าอย่าออกไปนะอย่า
เล็ก
เออ
เมื่อกี้ไฟระเบิดอะร่วงหมดเลย
อยู่ยังแหลกอยู่
ผมร่วงทันทีนะ
โอ้ย
ระเบิดมา
ธนูไปทาง
ระเบิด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 
ไว้แล้ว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 
จับแล้วเก็บจับแล้วเก็บเก็บเคลียร์
ระเบิด
เคลียร์
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
เคลียร์
ช่วยยิงหน่อย
ได้อยู่
เกียร์พ้นสนใจ
เก็บ
เคลียร์เคลียร์
ระเบิด
มีคนติดดาวมาปัดให้
เบสซิ่งพี่แม็กหน่อยเบสซิ่งพี่แม็กหน่อย
บัก กี้บักกี้บักกี้รีหายบักกี้
ไม่หายไม่หายไม่หายเปิด
โอเคโอเค
จะปัดยังไงแล้วเนี่ย
ไปเคโอ้โหโล่งแล้วหลังไม่หลังไม่กล้าดันเลยพวกเล็กเธอไก่
เอ้ย
สติลไงมันสติลอยู่
เอ้ย
ตัวนี้แหลกหรือเปล่าวะ
คุณแหลกมากเลย
กูไม่กดไม่ได้เลยเหี้ย ค้างชิบหาย
เดี๋ยวกดรัวเลยกดรัว skill ไม่ติด
เออต้องกดทีละนิดแล้ว
กดทีเดียว
อะไรสตอมการ์ดเมื่อกี้
ถอยแล้วมันถอยแล้วมันถอยแล้วมันเยอะไหมเสนู่นนี่
มันมันรอมันรอคนมาเติมอย่าออกไป
หุ่นที่เข้าออกเข้าออกคือเขาสลับดีเลย์นะเอาแต่
ตัวเคลือบ
ซอซอฝั่งไหนอีกอ่ะ
ได้
โอเคได้เคลือบแล้ว มีฝั่งตะวีกับมีฝั่งตะวีครับ
ได้ฮะ
ระเบิดมามุด
มันแหลกอ่ะ
กูปลดดีกว่า
หน่วง
เบลเกลือ
เนี่ยตัวโค
เกือบเกือบ
ตอนนี้มัน
ไอ้เชี่ยขยับไม่ได้เลยว่ะ
กูกูปลด
เออเนี่ยช่วงนี้กำลังช่วงกำลังช่วงแหลกเลย
ไอ้เหี้ยแหลก
ขวาออกขวาออกขวา
โอ้ยเหี้ยปั๊มไม่ขึ้น
กูเดินไม่ออกนะต้น
ยิง
ไปทางคาคาฟ้านะ
เอาไงเดี๋ยว อ่ะแลนมันหายแล้วแลนมันหายแล้ว
จัดเร็วมาแล้ว
แลนแลนใหม่แลนใหม่
ออกคาฟ้าออกคาฟ้าระเบิดคาฟ้าโดน
หลับรีหลับ
มึงเห็นอัลติเมทป่ะฆ่าอัลติเมทหน่อยดิ
หายหมดแน่นอน
อัลติเมทมันทำมาอะไรวะ
นี่ไม่มีกี่ว่ะไอ้
ไรสาระมาก
นี่เดินขี่ปุ๊ข้างบนหน่อย
อุลตร้าแมนเซเว่น
เย็นกูแหลก
ไหนวะ
ที่แหลกว่ะเหลือแต่เหลือแต่เซเหลือแต่เซ
หลุดไปหิน
เหลือแต่เซเหลือแต่เซ
ตัวเดียวลูน
โดนปลดนกไปแล้ว
จับซ้ำจับ
เบิร์ดระเบิดระเบิดระวังระเบิด
เข้ามาปั่นเข้ามาปั่นแอดอยู่ไหนเนี่ย
เหี้ย
แอดขอปั่นหน่อยครับแอด
โอ้ยใช้ต้องโดนข้ากูเหี้ย
กูเนี่ย
คนเต็มอยู่
ไม่ได้กดแบนรวยๆแล้วหน้าเนี่ยเยี่ยกูกดไม่ได้
ต้นโดน
เอ้ย
แลนหายแลนหายนะแลนหายนะ
แอดเบิร์ดแลนหายเบิร์ด
หายแรกหาย
การชกแลนนี่การชกแลนคนนึงนี่
อุลตร้าแมนเกิดอะไร
แลนหน่อยแลนหน่อยใครก็ได้
เออมาแลนสองสามคน
อาโดนมันโยงเพื่อนปล่อยมันไปก่อน
ปิดกี่ก่อนปิดกี่ก่อนปิดกี่ก่อนไอ้หนึ่งจำกี่ไอ้หนึ่งจำกี่ไอ้หนึ่งจำกี่
กลับกลับโซนมากลับโซนมา
นี่ อุลตร้าแมนไอ้สัตว์ไหวไหม
จะเล็กจะเล็กแก้มาดาหน่อย
อยากรอดต้องถอด
ได้มา
กูเพิ่งตายรอบแรกวันนี้
ขอบคุณครับ
กล้องกล้องเห็นว่ากูรัวบันนี่เหี้ยแม่งแบบไอ้สัตว์แม่งบังไม่ขึ้น
ตายวะจานคม
ไอ้เหี้ยดักปลาหมดแค่นั้น
ตายดิ
กล้องมึงมีแมงไหม
กล้องมึงไปยืนก็ได้กูไม่ได้ว่าอะไรหมายถึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บิดไว้บิดไว้
มาหน่อยมาหน่อยมามาหน่อยมา
มาแล้วมาแล้ว
มีมีนี่อยู่มี
ที่หน่อยเซฟตี้หน่อยข้างบนน่ะ
ตั้งพันสอง
ระวังนะ
แลนแลน
เยอะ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 
ต่อยแม่งเลยตีเมตรละต่อยแม่ง
ไปมา
เขาเขาแล่นมา
แลนเมทอ่ะ
เออ
แต่ว่ากูกด skill ไปเพิ่งมา
ระเบิดระเบิด
ทางคาฟ้านะจ๊ะทางคาฟ้า
คนที่กี่
ให้อยู่ยิงให้เรื่อยๆครับ
เหี้ย
นี่วะ
คลิปหาย
กี่เลยกี่เลยพี่ตรงนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยกู
แม่งถอย
แมนดาว
จิ้มดิจิ้มหน่อยจิ้ม
เนินมันเลยเหี้ย
เห็นอะไรไหม
แหลกชิบหายแหลกไม่เดินเลยอะ
แบบเดิน
หายแล้วนะ
มันแหลกธรรมดานะหายแล้วหายแล้วแลนนะครับแลนหน่อย
เอาใบกูอีก
แก้มาไหนยังแก้ยังแก้มาไหนจ๊ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ทำนึงนะทำนึงนะเล็กแก้ไปนานแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันดิ
ตัดทีกูแล้วแหละ
ไอ้สัตว์
เบลทนนะเบลทนไว้นะ
ไอ้ลบแรงด้านขวาลบแรงด้านขวาลบแรงด้านขวา
บอกได้เลยว่าลวก
มันเยอะอยู่เลยว่ะแจ็คเดี๋ยวก่อน
อย่าอย่าออกไปนะมันไม่ได้เข้ามาเยอะเมื่อกี้
ตาย ตายไปกูอินอยู่
มันยังไม่ได้ตาย
รู้สึกตากไฟ
ไปในดงในดงอีตุ๊ดอีตุ๊ด
เฮ้ยโอ้ยหมดหมดนี่พิมพ์หมดเปล่า
กดทุกอย่างง่ายขึ้น
ค่อยค่อย
ยังแจ็ค
รีมารีมา
ไม่เข้ามานิดเดียวนะเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องดันนะ
สามสองสามสอง
เฮ้ยสองมาอยู่ตรงนี้มาอยู่
ผมสามหนึ่งหนึ่งสามสอง
อยู่สามหนึ่งอยู่
เอาในสามหนึ่งอ่ะผมมาสามสอง
จีพีน่าจะไปไล่ตีหมดแล้ว
แทบไม่มีเลยนะ เท่าที่ผมเดินสวนมาเนี่ย
ก่อนแล้วมั้ง
จีพีน่าจะ
หลบมันมาแอบเว้ยมันเผลอ
มันมันกะมันกะทำเหมือนเมื่อกี้ไง
ดีนะปุ๊กฉลาดดิ
เปล่ามันบังเอิญไอ้เหี้ย
คือข้างในเนี่ยมีสปายไง
มัน
ต้องอยู่แม่งเดินมาจากไหนไม่รู้บาทเลยเหี้ย
ไอ้มันมุดอยู่ขุดด้วย
เดี๋ยวเฝ้าตรงสามไว้ให้
ถ้าที
มาเลย
ไม่ได้นะขุดโดนไล่ฆ่า
เคอยู่ไหนเคอยู่ไหนรีรอวอก่อน
ถ้ามึงบอกกูไอ้สัตว์
ดักดักธงมาดิดักธงมาดักธงมา
บ้านหลังหินสีแตก
ตีมันตีมันมันโดน
ลิกิ ลิกิ
อยู่มันโดน
ลิกิลิกิลิกิปุ๊บก่อนลิกิปุ๊บก่อน
บ้านหลังหินสีแตกเขาบอก
มาหลังมาน้อยมาน้อยมาน้อย
สีแตกกันหินดิบ้านหลักกันหินนะ
รีหามุมหามุมหามุมหา
เสตีหินอยู่เสตีหินอยู่เข้ามาตีเข้ามาข้างใน
โอ้โหเฮียแม่งลงแม่งลง
เสกินหินอยู่เสกินหินตีหินอยู่แล้ว
ปัดหน่อยปัดหน่อยปัดหน่อยครับ
เสหมดแล้วเสหมดแล้ว
ปัด
บ้านหลักระวังนะบ้านหลักตรงทางบอกนะให้กดตรงกลับบ้านกลับบ้านด่วนเลยผมบอกให้กลับบ้าน
มันสวนเข้ามานะ
ข้างหน้าบ้านเยอะป่าวะ
ไว้ครับไว้
มีคน
กลับบ้านหินหลักนี่มันอยู่หินหลักแล้วบ้านเราอ่ะ
เห็นว่าขวาเลย
เอา
ไม่บุกแล้ว
ไงหวา
ตัวไหน
มาแล้ว
ตัวไหน
โอ้โห
เฮ้ยมันเปิดแล้วเร็ว
นี่แข็งอยู่แข็งอยู่ต่อยเลย
หวยหิน
จับดำจับดำในดงทะลักกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเร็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 วตาก่อน
เฮ้ยหินมันติดบวกแล้ว
ไปหินก่อนนะ
เชิงเขาอ่ะ
วับซ้ายวับซ้ายวับซ้าย
ตีบ้านหากันอยู่วะ
ต้องทิ้งบ้าน
หมดแล้วเปิดแล้วไปแล้ว
ต้องทิ้งบ้านทุกอย่าง
แล้วมาแล้วใจเย็นดิ
อาจารย์
อะ
เทปก็จะโคงเสร็จแม่
ปลดโล่ปลดโล่ออกยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วไอ้ตัวหลังอ่ะไอ้ตัวนี้ยัง
ต่อยแม่งเลยต่อยแม่ง
อะไรอะไร
อยู่ยินอยู่กูปล่อยแล้วเนี่ย
เวลล่ำแล้วกูเวลล่ำ
ของเราเฮ้ยของเราทำ damage ข้างบนดิ
ตายไหมตายไหมตายไหม
ตัวนี้ตัวตัวนี้ปล่อยก่อนปล่อยก่อนแล้วแล้วใครเปิดกี่มันวะไอ้สัส
ไม่ไม่ใช่กูไม่ให้กู
มันเซฟจริงว่าหลังเนี้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
มันเหนียวจังวะเวลล่ำมันนะเว้ย
คุณต้าแมนเซเว่นอ่ะ
ที่ไหน
ผมมาฆ่าให้เจ๊ออก
ที่หินที่หินที่หิน
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เจ๊ออกหน่อยเจ๊ซ่อนหินผมมาฆ่าให้
ผมอะไรหินแล้ว
เฮ้ยหันหน้า
อะไรหินอย่าพ่นนะผมอะไรหินอยู่
เออหันหน้าไปทางนู้นดิ
น้ำแบบนี้แต่
มาเหอะ
แค่อุลตร้าแมนตัวเดียวแหม